ได้พูดถึงเรื่องของ รถ จักรยานยนต์รับจ้างอันนี้ค่ะมีข่าวประชาสัมพันธ์ฝากมาจากทางด้านของกรมการขนส่งทางบกนะคะเขามีการกำหนดหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไข ของรถค่ะเป็นรถยนต์รับจ้างทางเลือกผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะทั้งในส่วนของตัวรถผู้ขับรถแล้วก็ผู้ให้บริการแอปพลิเคชันย้ำต้องเป็นธรรมต่อผู้ขับรถแท็กซี่และประชาชนจะต้องได้รับการบริการที่มีมาตรฐานคุณภาพแล้วก็มีความปลอดภัยนะคะก็ทางด้านของอธิบดีกรมการขนส่งทางบกค่ะอธิบดีจิรุตวิสารจิตบอกว่าหลังจากที่ทางครม.นะคะมีมติเห็นชอบในหลักการร่างกฎกระทรวงว่าด้วยเรื่องของรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน7คนนะคะผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมทางกรมการขนส่งทางบกอยู่ระหว่างการดำเนินการออกประกาศแล้วก็ระเบียบที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อให้ประชาชนที่มีความประสงค์ที่จะประกอบอาชีพขับรถยนต์รับจ้างทางเลือกผ่านทางแอปพลิเคชันเป็นอาชีพเสริมแล้วก็ผู้ซึ่งให้บริการแอปพลิเคชันเนี่ยค่ะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขของภาครัฐ อย่างถูกต้องและเคร่งครัดทั้งด้านตัวรถด้านผู้ขับรถนะคะแล้วก็รวมไปถึงเงื่อนไขเกี่ยวกับผู้ให้บริการแอปพลิเคชันด้วยซึ่งก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญค่ะในการกำกับดูแลการให้บริการรถยนต์รับจ้างทางเลือกผ่านทางแอปพลิเคชันให้มีความปลอดภัยแล้วก็เป็นธรรมต่อประชาชนแล้วก็รวมไปถึงต้องมีความเท่าเทียมกันกับการให้บริการรถแท็กซี่ในปัจจุบันด้วย อย่างเช่นการกำหนดให้รถยนต์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชันจะต้องมีอายุการใช้งานไม่เกิน 9 ปี ซึ่งก็จะสอดคล้องกับอายุของรถแท็กซี่ในปัจจุบัน ด้านผู้ขับรถก็ต้องมีใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะอันนี้ย้ำนะคะว่าจะต้องมีใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะค่ะและก็ต้องผ่านการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมเช่นเดียวกันกับผู้ขับรถแท็กซี่นะคะ ส่วนตัวรถก็ต้องมีการทำประกันภัยรถยนต์สาธารณะเพิ่มเติมเพื่อเป็นการคุ้มครองสวัสดิภาพของผู้โดยสารแล้วก็ต้องมีการติดเครื่องหมายแสดงการเป็นรถยนต์รับจ้างทางเลือกอย่างชัดเจนเพื่อแสดงให้เห็นลักษณะของการให้บริการที่แตกต่างจากรถแท็กซี่โดยรถยนต์รับจ้างผ่านทางแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถได้ใช้บริการได้นะคะผ่านทางแอปพลิเคชันเท่านั้น ผู้โดยสารจะไม่สามารถโบกเรียกหรือว่าจอดรับผู้โดยสารทั่วไปได้ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีการควบคุมอัตราค่าโดยสารด้วยเช่นกัน แล้วก็ในฝั่งของผู้ให้บริการแอปพลิเคชันก็ต้องเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทยนะคะแล้วก็แอปพลิเคชันที่นำมาใช้บริการก็ต้องได้รับการรับรองจากกรมการขนส่งทางบกซึ่งคาดว่าจะมีความชัดเจนก็ภายในเดือนนี้ล่ะค่ะเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะอธิบดีกรมการขนส่งทางบกยังบอกด้วยว่านอกจากนี้นะคะทางกรมการขนส่งทางบกก็อยู่ระหว่างการพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับเป็นทางเลือกให้รถแท็กซี่ใช้แทน GPS ซึ่งก็จะเร่งให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในเดือนนี้เช่นเดียวกันเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายแล้วก็เป็นช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับผู้ขับขี่รถแท็กซี่เพิ่มเติมค่ะเนื่องจากว่าจะมีระบบให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถเรียกใช้บริการรถแท็กซี่ผ่านทางแอปพลิเคชันแล้วก็ทำให้ผู้ขับรถแท็กซี่เองเนี่ยสามารถที่จะให้บริการผู้โดยสารได้ทั้งจากการเรียกผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็การโบกเรียกจากผู้โดยสารตามปกติทั่วไป โดยจะมีการประชาสัมพันธ์นะคะสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้งานแอปพลิเคชันดังกล่าวกับผู้ขับรถแท็กซี่ต่อไปด้วยซึ่งก็จะเป็นเจตนารมณ์สำคัญนะคะของทางกระทรวงคมนาคมแล้วก็กรมการขนส่งทางบก ในการดำเนินการยกร่างกฎกระทรวงดังกล่าวค่ะควบคู่กับการลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ขับรถแท็กซี่นะคะโดยใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่เดิมแล้วก็เป็นที่นิยมของประชาชนเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนที่มีรถยนต์ส่วนบุคคลอยู่แล้วแล้วก็ต้องการที่จะสร้างรายได้เสริมหลังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะแล้วก็มุ่งให้เกิดการร่วมกันพัฒนาคุณภาพการให้บริการเพื่อประโยชน์สูงสุดกับประชาชนโดยมีกรมการขนส่งทางบกนะคะทำหน้าที่ควบคุมตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารความเป็นธรรมในการให้บริการของทุกฝ่ายแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดระบบการแข่งขันเชิงทำลายโดยเด็ดขาดอันนี้ก็ฝากมานะคะจากทางด้านของกรมการขนส่งทางบกนะคะก็ทุกอย่างภายในเดือนมิถุนายนนี้ล่ะค่ะคงจะเห็นเป็นในส่วนของรูปธรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนค่ะ
อยากให้ฮักสองเฮาเป็นแบบน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมที่ยังรักษารสชาติแบบดั้งเดิมบ่ต้องเติมสีใดและบ่ใส่ผงชูรสธรรมชาติล้วนลุงชูรส